ตอบใจตัวเองมันนาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำ เก็บไว้ ตามคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้มกัน ที่โยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรง ในวัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้นอยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้มกัน ที่โยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงในวัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณเคนเลยนะคะที่ให้เกียรติดิฉันเจนนิเฟอร์คิมมาร่วมเป็น หนึ่งใน
เป็นขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกครับครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งใน guest ที่
ครับที่
หน้าตาดีที่สุดที่เหลือก็คิดทู่ตุกครั้งมาก
<laughs>
นะคะเพลงนี้เนี่ยทีแรกเลยดิฉันไม่ได้เวลาที่ที่คุณเคนเล่นคอร์ดตอนเริ่มต้นขึ้นมาดิฉันไม่เคยนึกถึงเพลงเติมใจให้กันของพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงเลยดิฉัน
ครับ แล้วนึกนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงอีกเพลงหนึ่งลองเล่นดูสิคะ
ได้ครับอีกทีอีกทีนะครับ
อีกทีเลยค่ะคุณน้อง บนฟ้ามีเมฆลอยบนดอยมีเมฆดำมีสาวพอแล้วเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์ มีดะนั่นเองเหมือนมาก ที่เล่นกีตาร์นี่ เล่นเป็นนานหรือยังคะ
คือตอนเด็กๆคือพยายามเล่นอะไรเงี้ยครับคือกะว่ากะว่าจะเท่อะไรเงี้ย
ค่ะ น่าจะเล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆไม่ควรจะไปเล่นหน่อยนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้เล่นครับเอาจริงครับ
ทำไมพี่เคนต้องหักหน้าที่หักหักของพี่ด้วย อ่ะ ยังไงต่อนะ ไปไม่เป็นเลยเป๋ เจอเทพเตะตัดขาหลอกขนาดเทพเตะตัดขากันมาเลย
คือจริงๆเล่นไม่ไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่ว่าพอดีที่มาวันนี้ที่พอเล่นได้อย่างนี้พอเล่นได้เนี่ยเพราะว่ามีอาจารย์ดีอาจารย์ผมก็ train มานี่คือเล่นทั้งหมดนี่เล่นจากความจำก็คือว่าอ๋อเล่นแบบนี้แบบนี้ถ้าอีกสองวันก็คงลืมละ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อย่างนี้ไม่ดีเลยอ่ะคุณต้องลืมดิฉันแน่ๆเลยอีกสองวัน
ทำไม
แต่ไม่เป็นไรนะคะ ดิฉันเผาวันอังคารเพราะตายวันเสาร์ ไปให้ทันแล้วกัน คนไหนนะคะที่สอนคุณเคนใช่ค่ะ
อาอาจารย์ใช่ไหมครับ พี่สยามครับฮะหล่อหล่อกับผมสองเท่า
โอ้โห คุณเนี่ยหล่อมากการการแบ่งตัวของเซลล์ใบหน้าคุณสมบูรณ์แบบของอีนี่ล้มเหลวค่ะ พอๆกับดิฉันล้มเหลวพอๆกันถึงอยู่วงเดียวกันได้ทาเคชิแบนด์คุณสยามนี่นะคะ จริงๆแล้วเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแชมป์ของเขมรนะคะแล้วก็เกือบจะได้ไปชิงโอลิมปิกแล้วแต่ว่า พอดูสังเกตใช่ไหมคะตาเขาลึกเข้าไปแล้วมีโหนกแก้มสูงเป็นลักษณะของพันปลาน้ำลึก
แล้วเวลาว่ายน้ำทำไงครับ
คือว่ายน้ำจะให้ใช้โหนกแก้มว่าย เผอิญประสบอุบัติเหตุนะคะรถแมงกะไซคว่ำทำให้แก้มข้างหนึ่งบุบเขาก็เลยถอนตัวจากการว่ายน้ำทีมชาติมาเป็นมือกีตาร์แล้วก็มาสอนคุณเคนเนี่ยนะคะ
ครับ สงสารเขาเถอะครับ
ค่ะ ดูดูหน้าแต่ละคนยืนและดิฉันไปรวมคุณโก้ด้วยโอ้โหวงคนพิการชัดๆสงสารพวกตัวเองมากทุกคนรวมกันแล้วไม่ได้ดีขึ้นเลย ตอนที่ตอนที่ฝึกฝึกด้วยกันน้องเคนก็ไม่ได้เกรงจะเรียกเขาหรือว่าเรียกพี่ดี
ครับ <laughs> เนอะให้ให้ผมเรียกว่าไงน้องคิมอะไรเงี้ยน้อง
น้องของแม่ฉันรู้
<laughs> โอเคโอเคอดเลย
แล้ววันนี้พ่อแม่มาด้วย
มาครับแต่ไม่ทราบนั่งตรงไหนครับแต่ว่ามาครับ
ทำไม
อ๋อโอเคเห็นแล้วอยู่นั่นอยู่นั่น
นี่ข้างหน้านี้เลยนะคะสวัสดีด้วยนะคะขอบพระคุณมากที่คลอดลูกหล่อๆมาให้ชัชนีกรี๊ดกันสนั่นโลงนะคะ
ฮะฮะฮะ
เอ่อตอนที่ตอนที่ซ้อมกันอยู่นะคะกับคุณเคนเนี่ยดิฉันไม่เคยได้แตะตัวคุณเคนเลยเพราะว่ากลัวว่าเขาจะตื่นนะคะจะทำแข็งตัวใส่ คือจะไม่คุยใส่หรือไม่อะไรก็แล้วแต่กลัวเขาไม่เป็นกันเองกลัวเขาแบบตื่นตัวอะไรเงี้ยนะคะ จะพูดอะไรตื่นเต้นโอ๊ยอะไรของฉันเนี่ย เออเอาเป็นตื่นตูมตื่นอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ก็นั่งคุยกับคุณหน่อยตลอดนะคะเพราะว่าก็คุณหน่อยก็สนิทกับพวกพี่ก้องคุณท็อปอะไรเงี้ย แล้วทุกครั้งที่คุยกับคุณหน่อยเนี่ย ดิฉันจะคอยเอามือแตะที่ตัวเขาตลอด กลับแต่เป็นคุยไปเรื่อยแตะตัวหน่อยไม่เคยไม่เคยเอามือออกจากมือคุณหน่อยเลยนะคะ
เพื่ออะไรครับ
คุณเคยเห็นเขากรวดน้ำไหมคะ คือมันนึกถึงนึกถึงลักษณะการกรวดน้ำนะคะตอนที่ทำบุญแล้วก็ต้องกรวดน้ำไปให้สัมภเวสีหรืออะไรก็แล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคนกรวดน้ำคนแรกจะถือแล้วก็มือผ่านใช่ไหมคะลองมือไว้แล้วก็น้ำผ่านไปใช่ไหมคะแล้วคนหลังๆจะต่อกันเป็นขบวนยาวเลยแล้วเขาก็
ครับครับ ฮะ ฮะ ก็จะแตะแตะแล้วได้บุญไปด้วย
จะแตะกันดิฉันก็อิทังเมยาตินังโหตุ
ครับ
เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้บุญอย่างนี้ไปด้วยนะคะต้องขอบคุณคุณหน่อยบุษกรมากเลยนะคะที่วันนี้ ให้ผัวยืมมานะคะ เป็นความเสียสละอย่างใหญ่ยิ่งเลยทีเดียวเชียวน่ายกย่องมาก คุณเคนคะ
ครับ
ตอนที่ดิฉันไปดูคือสาเหตุที่เชิญคุณเคนมาเนี่ย
ฮะ
ดิฉันก็เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ชอบดูแบบดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปดู
รถไฟฟ้า
มหาจำลอง
มาหานะเธอ
เออรถไฟฟ้ามาหานะเธอ แล้วก็ จะ ไปนั่งรวมกันโอ้โหแต๋วตุ๊ดเก้งกวางชัชนีเต้ไปมาหมดนะคะแล้วก็มีอีแก่อยู่ด้วยนั่งอยู่คนหนึ่ง มันมีบทหนึ่งที่คุณพูดและดิฉันแบบอ้ายเขาพูดให้ฉัน เขาพูดกับฉัน แล้วดิฉันบอกว่าคือวันนี้ สักทีหนึ่งจะเป็นบุญคุณของชีวิตเลยจะเป็นแบบเป็นเกียรติเป็นสีนะคะ เพราะว่าอยากจะเป็นเหมยลี่แต่ว่าอีมือเบสอะค่ะอีจิบมันบอกว่าพี่เป็นได้แค่เหมยขี้ เกลียดมันนัก เกลียดน้ำหน้ามันนัก
ได้จะให้ผมพูดให้ฟัง
เอออยากได้ยินกับตัวกับหูรูหูของพี่เนี่ย
โอเค ได้ครับต้องต้องเล่นด้วยป่ะครับต้องเล่นต้องเล่นให้สมจริง
ฮะ เออเออทำไงคะทำไง
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปรับคุณที่บ้านแล้วกันนะคืนนี้
แล้วไปไหนคะ
ไป ไปวัด
วัดที่ไหนว่าเปิดกลางคืน ต้องพาดิฉันไปตึงโลงศพแน่ๆจะแปะเป็นชื่อดิฉันเลยนะลงไปโลงเลยนะคะคุณเคนธีรเดชคะ
ครับ
มีน้องชัชนี นำเอาดอกไม้มาให้ต่อให้เขามีลูกมีเมียไปแล้วนางก็ไม่สิ้นศรัทธานะคะอย่าได้แคร์สื่อทำไปน้องอย่าได้ท้อ
อ๋อ ผมเอ่อโทษโทษนะฮะอันนี้เป็น
ค่ะ
ญาติผู้ใหญ่ผมเองครับผมรู้จัก
อุ้ย
ขอบคุณมากครับ
อุ้ย
ขอบคุณมากครับ
ล้อเล่นนะ โอ้โห ไหนแล้วเนี่ย
เออจริงๆแล้วเป็นเป็นทีมงานฮะทีมงานร่วมงานกันมา
โอ้โห โอ้ทีมงานร่วมงานกันโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ฉันว่าก็มีแอบหวังมั่งแหละ ไม่คิดไม่คิดมาเหยียบกันเลยถ้าไม่คิด บอกแล้วสวยไม่สวยจ่ายเท่ากัน เออ แล้ววันนี้จะกลับยังไงเนี่ย
ครับ วันนี้ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวมีรถมารับครับ
จะมีรถมารับ
ครับ
แต่ก่อนกลับก็ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ครับ ได้ครับก็เอ่อ ก็พยายามเต็มที่นะครับผิด
เดี๋ยวสิฟังเขาก่อนสิ คิดอยู่ได้ชัชนีพวกนี้มัน
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็พยายามเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้การต้อนรับอย่างดีครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้จะกลับไงคะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนั่งรถกลับครับ
รถอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วกันครับ
เขาชอบทำมุกแบบ โอ้คุณลุง ได้เวลาเจียจานแล้ว
เจียรางครับเจียราง
เจียรางของพี่ขึ้นสนิมมานานแล้วว่างๆช่วยมาดูด้วย เพราะว่าไม่มีอะไรมาแล่นเลยหลังจากนั้น มอเตอร์ไซค์ยังไม่ผ่านเลย รางไม่ดีรางฝืด อย่ามาทำหน้าเละใส่เคนสิ อย่างนั้นเชิญนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ถามเมียเขามาถามเมียเขานิดนึงได้ไหม โอ้ ลงสถานีไหนคะ
เอ่อป้ายหน้าเลยครับป้ายหน้า
Next station Jennifer Kim แสดงความยินดีกับทุกคนที่ finale พร้อมดิฉันนะคะ มีความดีใจมากเลยที่สามารถเราสามารถร่วมบุญด้วยกันนะคะเป็นเนื้อนาบุญอันดี พอเถอะ เดี๋ยว สงสารหน่อยบุษกรนะเข็ดไปเลย คราวหน้าตาลูกเธอนะคุณหน่อยนะ คราวนี้